ช่อง Tam Jai To Day บทที่371ท่านอ๋องสลบไปแล้ว อยู่เหวินเฮาไม่พูดไม่จาเพียงแค่ยื่นมือเช็ดหน้าผากสายตาเหลือบมองดูเตาถ่านไฟแรงมากทำให้จิตใจหงุดหงิดไปด้วย ท่านอ๋องกี่คนกันแน่อาซี่ร้อนใจมาก อยู่เหวินเฮายกมือบ่งบอกว่าเจ้าไม่ต้องเร่งข้าฟังได้ยินไม่ชัด หัวของหยวนชิงหลิงค่อยๆพิงบนเก้าอี้กุ้ยเฟยทอนหายใจเบาๆพร้อมพูดขึ้นว่าตั้งใจฟัง อยู่เหวินเฮาย้ายเครื่องตรวจด้วยตนเองฟังทั่วทุกทิศฟังถึงสุดท้ายสีหน้าขาวซีดยังไม่ตายใจตั้งใจฟังต่อแต่สิ่งที่ได้ยินก็เป็นเช่นนี้แหละ ท่านอ๋องหนึ่งคนหรือสองคนกันแน่หยวนหยงอี้ก็ถามขึ้นอย่างอดไม่ได้จนจำไม่ได้แล้วว่าตนเองกลัวเขา อยู่เหวินเฮาเหงื่อไหลท่วมตัวค่อยๆชูนิ้วขึ้น3นิ้วพร้อมพูดว่า3 3คนในห้องนอกจากหยวนชิงหลิงทุกคนต่างก็ร้องออกมาอย่างตกใจแม้แต่ทั้งหยางกับสวีอีที่อยู่ด้านนอกประตูต่างก็มายืนอยู่ตรงหน้าประตูและก็ร้องตามขึ้นมา มีสิ่งของอะไรตกลงพื้นตุ๊บอย่างเสียงดัง ท่านอ๋องสวีอีกับทังหยางรีบวิ่งเข้ามาประคองอยู่เหวินเฮาที่เป็นลมอยู่บนพื้นบีบบีบนวดนวดจนในที่สุดอยู่เหวินผู้ขี้ขลาดก็ถูกหยิกจนฟื้นขึ้นมา อยู่เหวินเฮายืนขึ้นมาอย่างสันเทา มองดูหยวนชิงหลิงวินาทีนี้เขาแทบอยากจะตาย ทันใดนั้นเขาก็กระโดดขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองว่าเสด็จปู่ให้หยกมา3ลูกใช่ไหมเอากลับไปคืนรีบเอากลับไปคืนเขา ทั้งอย่างรีบดึงเขาไว้พร้อมพูดขึ้นว่าท่านอ๋องท่านอย่าใจร้อนนี่เป็นเรื่องที่ดี อยู่เหวินเฮาแทบอยากจะกลืนกินทางหยางจิตใจกระสับกระส่ายคำรามออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นเรื่องดีตรงไหนข้านอนกับนางแค่ไม่กี่ครั้งเองก็ท้อง3คนแล้วไม่ เรื่องนี้ไม่สำคัญถึงแม้เรื่องนี้ก็สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดคือทางหยางเจ้าเคยเห็นผู้หญิงท้องแฝดกี่คนแฝดคู่ก็อันตรายแล้วอย่าว่าแฝด3เลยยิ่งอันตรายเจ้ารู้ไหม แม่นมสีรีบดึงเขาไว้พร้อมพูดขึ้นว่าเอาล่ะท่านอ๋องอย่าพูดจาไม่เป็นมงคล ท่านทำให้พระชายาตกใจแล้ว อยู่เหวินเฮารีบหุบปากหันไปมองดูหยวนชิงหลิง ดวงตาแดงก่ำเหมือนกำลังอยากร้องไห้ร้องไห้ไม่ออกอยากหัวเราะ ก็หัวเราะไม่ออก เดินไปกอดนางไว้พูดปลอบด้วยเสียงเบาว่าขอโทษขอโทษข้าดีใจมาก สมองของเขาสับสนอย่างมากและก็พูดอะไรไม่ออกไม่รู้จะพูดปลอบอย่างไรหรือทำยังไงให้นางมีความสุขบ้าง ช่วงนี้นางถอนหายใจค่อนข้างบ่อยมาก แต่ความสามารถในการยอมรับของนางค่อนข้างดีเรื่องวิญญาณสามารถข้ามภพมาได้อย่างเหลือเชื่อนี้นางยังยอมรับได้ ท้องแฝดสามจะเป็นอย่างไร ช่างซวยจริงๆสวีอีก็รับไม่เป็นกังวลเลยสักนิดเพียงแค่มองดูอยู่เหวินเฮาอย่างชื่นชมพร้อมพูดขึ้นว่าท่านอ๋องท่านเก่งจังเลยครั้งเดียวได้ถึง3อยู่เหวินเฮาอยากสับสวีอีให้ละเอียดเป็นหมื่นๆชิ้น ทุกคนต่างเงียบไม่พูดไม่จา แล้วก็เป็นอย่างที่อยู่เหวินเฮาพูดไม่ใช่ไม่ดีใจ ดีใจอย่างแน่นอนอยู่แล้วท้องแฝดสามเป็นมงคลอย่างยิ่ง เท่ากับเป็นการเอาชีวิตเข้าไปในประตูผีแล้วครึ่งหนึ่งต่อให้สุดท้ายแม่ปลอดภัยแต่ลูกทั้งสามก็ใช่ว่าจะปลอดภัยทั้งหมดอาจสามารถมีชีวิตได้เพียงคนเดียว นี่ใช่ว่าพวกเขาเป็นกังวลไปเรื่อยความจริงแล้วเคยมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ อีกอย่างหากเป็นแฝดสามจริงเริ่มตั้งแต่อายุครรภ์กด7 เดือนก็ต้องนอนติดเตียงแล้ว หยวนชิงหลิงถอนหายใจพร้อมพูดขึ้นว่าเรื่องนี้ยังไม่ต้องบอกคนในวัง นางตั้งใจให้หมอหลวงกลับไปก่อนค่อยเอาเครื่องฟังเสียงหัวใจออกมา อยู่เหวินเฮาค่อยๆอบกอดนางไว้พร้อมพูดขึ้นว่าหากภายในวังรู้เรื่องจะต้องส่งคนแล้วคนเล่ามาเฝ้าดูแน่ เจ้าอย่าคิดว่าจะได้หายใจสะดวกเลย พระชายาท่านแน่ใจแล้วจริงๆหรือแม่นมสี่ถามขึ้นนางจ้องมองดูเครื่องตรวจฟังเสียงหายใจพร้อมพูดขึ้นว่าสิ่งของนี้สามารถฟังรู้ว่าข้างในมีกี่คนจริงๆหรือ อย่างน้อย ก็แม่นยิ่งกว่าหมอหลวงจับชีพจรหยวนชิงหลิงพูดขึ้น อยู่เหวินเฮามองดูนางเหมือนกับมองดูสิ่งของล้ำค่าเฮ้อแผนการแย่งชิงบัลลังก์แผนการแก้แค้นอะไรก็ไม่สำคัญแล้ว ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปกป้องนาง จะให้คลาดสายตาไม่ได้เลย เขาใช้สวีอีกอลับไประดมพลทหารมาเฝ้าหอสิงหนิงทั้งด้านหน้าด้านหลังไว้อย่างแน่นหนายังส่งคนไปตรวจเวรยามตรงประตูด้านหน้าด้านหลังอีกหลายคนหากพบบุคคลน่าสงสัยให้จับตัวไว้ทันที เขายังสั่งกำชับมันเออกับอาซี่ห้ามไปจากพระชายาพร้อมกันเด็ดขาดจะต้องมีหนึ่งคนคอยเฝ้านางไว้ เมื่อสั่งการทุกอย่างแล้วเขาก็นั่งอยู่ด้านข้างหยวนชิงหลิงอย่างหนักใจจับมือของนางไว้พร้อมมองดูนางอย่างไม่พูดไม่จา หยวนชิงหลิงมองดูเขาพร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่าเจ้าไปทำงานของเจ้าเถอะอย่าเอาแต่อยู่กับข้าที่นี่เสด็จพ่อรู้เข้าจะโกรธเจ้าอีก เขาให้ข้ามาเฝ้าเจ้าวันละมื้อเอง เขาเป็นฮ่องเต้เจ้าจะไม่เชื่อฟังเขาไปตลอดไม่ได้เขาให้เจ้ามาอยู่เป็นเพื่อนข้านั่นเป็นเพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือด อยู่เหวินเฮาจะไม่รู้หรือ ที่จริงเขารู้จักเสด็จพ่อเป็นอย่างดีไม่เชื่อฟังเป็นบางครั้งได้แต่จะท้าทายอำนาจของเขาไม่ได้เด็ดขาด เมื่อเขาโกรธขึ้นมาจริงๆก็จะเหมือนสิงโตโกรธ ข้าไม่เป็นไรหยวนชิงหลิงเอานิ้วมือประสานกับนิ้วมือของเขาคิดถึงคำพูดประโยคนั้นของเขาแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ และพูดขึ้นว่าใช่ยังมีอีกเรื่องแฝดสาม แววตาอยู่เหวินเฮาแวววาวพูดขึ้นด้วยเสียงแหบว่าหากสามารถทำให้พวกเจ้าปลอดภัยชั่วชีวิตนี้ไม่ต้องคิดก็ไม่เป็นไร จริงหรือหยวนชิงหลิงมองดูเขา จริงอยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างจริงจัง หยวนชิงหลิงหัวเราะตาคิ้วฉายแววซาบซึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าไปเถอะพรุ่งนี้ค่อยมา เฮ้อไม่วางใจอยู่เหวินเฮาพูดขึ้นด้วยเสียงเบา แบบนี้เจ้าทำให้ข้าค่อนข้างลำบากใจ จากนั้นก็ลูบหน้าท้องของนางพร้อมพูดขึ้นอย่างขมขื่นว่าสวีอีพูดถูกทำไมข้าถึงได้เก่งขนาดนี้ เขาทุกข์ใจมากภายในใจทุกระทมย่างที่สุด พวกเขาอยู่ด้วยกันยังไม่นานนางก็ตั้งครรภ์แล้วและครรภ์ก็ปกติทำให้ชีวิตที่มีความสุขของเขาเกิดความผิดพลาดขึ้น ตั้งแต่ตั้งครรภ์ก็มีแต่เรื่องตกใจไม่เคยมีชีวิตที่สงบสุข ตอนนี้ตอนกลางคืนไม่มีนางนอนเคียงข้างทำให้รู้สึกว่าภายในห้องเงียบเหงาว่างเปล่าเขาไม่อยากกลับไปเลยสักนิด ที่ที่ไม่มีนางเหมือนไม่ใช่บ้าน อยู่ต่ออีกสักพักเขาค่อยจากไปอย่างอาลัยอาวรณ์ บอกคนในวังไม่ได้แต่ฮูหยินใหญ่เคยคลอดบุตรหลายคน นางมีประสบการณ์ ดังนั้นแม่นมสี่เห็นว่า ควรที่จะบอกฮูหยินใหญ่ หยวนชิงหลิงก็เห็นด้วย ฮูหยินใหญ่ค่อนข้างเข้มแข็งไม่ได้เป็นลมล้มพับเพียงแค่เบิกตาโตมองดูหยวนชิงหลิงอยู่เนิ่นนานค่อยพูดเล็ดลอดไรฟันออกมาว่าดี หลังจากนั้นฮูหยินใหญ่กลับไปภายในห้องสั่งให้ซุนมาหาตำราดูพวกที่บันทึกเกี่ยวกับแฝดสามมีประสบการณ์อะไรแนะนำบ้าง จากนั้นนางตามหมอหลวงเฉามาขอคำแนะนำอย่างอ่อนน้อมว่าหมอหลวงข้ามีเรื่องหนึ่งอยากที่จะขอคำแนะนำหมอหลวงเฉาให้ความเคารพฮูหยินใหญ่อย่างมาก จึงพูดขึ้นว่าเชิญฮูหยินใหญ่ตรัสสั่ง ฮูหยินใหญ่ยิ้มพร้อมพูดขึ้นว่าข้ามีลูกพี่ลูกน้องหลานสาวของนางตั้งครรภ์หมอบอกว่าเป็นแฝดสาม เจ้าว่าตั้งครรภ์แฝดสามจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ช่อง Tam Jai To Day บทที่372หมอหลวงเฉากดดันเท่าภูเขา หมอหลวงเฉาหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่างั้นต้องขอแสดงความยินดีกับญาติของฮูหยินใหญ่ไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอท่านไหนที่เก่งกาจขนาดนี้ สามารถตรวจรู้ว่าเป็นแฝดสาม ฮูหยินใหญ่พูดขึ้นว่าเป็นหมอท้องถิ่นก็ไม่ได้แน่ใจทั้งหมดแค่อาจจะเป็นไปได้ นางก็เลยตื่นเต้นขึ้นมา หมอหลวงเฉาพูดขึ้นว่าเห็นควรที่จะต้องตื่นเต้นจริง เป็นท้องแรกหรือ เป็นท้องแรกฮูหยินใหญ่พูดขึ้น หมอหลวงเฉาพูดขึ้นว่าขั้นแรกที่สำคัญที่สุดก็คือต้องบำรุงร่างกายอย่างดีเดินออกกำลังกายอย่างเหมาะสม แต่ก็จะมากเกินไปไม่ได้พอเหมาะสมก็พอ หลังจาก 6-7 เดือนแล้ว หากร่างกายรู้สึกหนักก็จะเดินอีกไม่ได้ต้องนอนพักผ่อนและก็ต้องคอยระวังความเปลี่ยนแปลงเพราะครรภ์แฝดมักจะแท้งง่ายหากมีกำลังในช่วง8 เดือนกว่าในจวนควรที่จะมีหมอเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ต้องใช้จ่ายมากหน่อยก็ควรที่จะจ่ายยาเร่งคลอดก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเตรียมคนไว้ก่อนเมื่อคลอดแฝด3คนท้องจะไม่มีแรงจะต้องดื่มน้ำซุปโสมเพื่อประทังลมหายใจแล้วค่อยทำคลอดต่อคนแรกยังดีหน่อยคนที่2คนที่3อาจจะเกิดสถานการณ์ต่างๆเด็กอยู่ในท้องนานเกินง่ายต่อการขาดลมหายใจเพราะฉะนั้นหากมีกำลังทรัพย์ควรที่จะเตรียมหมอเด็กไว้คนหนึ่งจะดีที่สุดเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือได้ตลอดและที่สำคัญที่สุดก็คือคนท้องเมื่อคลอดแฝด3จะทำให้เสียเลือดมากฮูหยินใหญ่ก็เคยคลอดลูก น่าจะรู้ว่าคนท้องที่เสียเลือดมากอันตรายแค่ไหนหากทนไม่ไหวนั่นก็คือถึงแก่ชีวิตตอนที่กระหม่อมยังหนุ่มเคยตามอาจารย์ไปช่วยคนท้องแฝด3คนหนึ่ง เฮ้อน่าสงสารอย่างมากแม่ลูกสี่คนไม่รอดสักคนทารกทั้งสามคนล้วนเป็นชายดำคล้ำไปทั้งตัว เพราะขาดอากาศหายใจจนขาดใจคลอดไม่ออกมา หมอหลวงเฉาพูดจบมองเห็นฮูหยินใหญ่นิ่งอึ้งจึงถามขึ้นว่าฮูหยินใหญ่ท่านไม่สบายหรือท่านเหงื่อไหลท่วมตัวสีหน้าขาวซีด ฮูหยินใหญ่เพียงแค่สีหน้าขาวซีดหรือหัวใจก็ขาวซีดไปหมดแล้ว ตัวอย่างที่หมอหลวงพูดพวกนั้นล้วนเหมือนความจริงกลายเป็นภาพที่ปรากฏวงเวียนไว้ในหัวสมองของฮูหยินใหญ่ฮูหยินใหญ่เอาใบหน้าของหยวนชิงหลิงแทนใบหน้าของคนท้องคนนั้นตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้น ฮูหยินใหญ่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมหมอหลวงเฉาเห็นนางเหมือนถูกครอบงำจึงร้องขึ้นอีกครั้ง หางตาฮูหยินใหญ่ค่อยๆแน่นิ่งมองดูหมอหลวงเฉาที่พูดจนริมฝีปากค่อนข้างแห้ง นางยิ้มด้วยสีหน้าขาวซีดพร้อมพูดขึ้นว่าเตาไฟลุกโชนเกินทั้งร้อนทั้งอึดอัดค่อนข้างไม่สบาย เตากลายเป็นแพะรับบาป งั้นก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศต้องถ่ายเทอากาศบ้างหมอหลวงพูดขึ้น แต่เขากลับรู้สึกว่าไม่ร้อนบางทีห้องนี้อาจจะไม่ได้เจอแสงแดดมานานรู้สึกหนาวมากกว่า หมอหลวงเฉาพูดต่อว่าแฝดสามนี้มีให้เห็นได้น้อย หากสามารถรอดมาได้ทั้งหมด นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ฮูหยินใหญ่ถามขึ้นว่างั้นหมอหลวงเคยได้ยินไหมว่าแฝดสามสามารถคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย แผ่นดินกว้างใหญ่จะต้องมีอยู่แล้วฟ้าสวรรค์จะปกป้องคุ้มครองคนมีบุญฮูหยินใหญ่ไม่ต้องกังวลบอกให้ลูกพี่ลูกน้องท่านวางใจ แววตาฮูหยินใหญ่สั่นไหวเป็นประกายมองดูหมอหลวงเฉาพร้อมพูดขึ้นว่าฮ่องเต้มีรับสั่งให้เจ้ามาดูแลพระชายาที่จวนเจ้าพระยาจิ้งหากข้าบอกเจ้าว่าคนที่ตั้งครรภ์แฝดสามก็คือพระชายาหมอหลวงเจ้า ตึงดังขึ้นหมอหลวงเฉาเหลือกตาโตล้มลงไป ฮูหยินใหญ่กับซุนมามามองตากันแล้วก็ถอนหายใจ แค่มือเท้าเย็นชาเจ็บปวดบวม เมื่อย เขาเอามือทาบอกสูดหายใจแรงหลายทีมองดูฮูหยินใหญ่พร้อมกับพูดขึ้นอย่างยากลำบากว่าฮูหยินใหญ่ท่านพูดความจริงหรือ ฮูหยินใหญ่ค่อยหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าหมอหลวงหน้าผากท่านเต็มไปด้วยเหงื่อร้อนมากหรือ หมอหลวงเช็ดเหงื่อพร้อมพูดขึ้นว่ายังดียังดี ฮูหยินใหญ่พูดขึ้นว่าหมอหลวงเรื่องนี้พระชายาสั่งไว้ว่าห้ามบอกเจ้า แต่ข้าไม่วางใจเจ้าเป็นหมอหลวงดูแลอยู่ข้างกายนางหากเจ้ารู้จะได้คอยระวังตักเตือนตั้งแต่ข้ารู้ ในใจก็ไม่เคยสงบสุข ตั้งแต่วันนี้จนถึงนางคลอดก็คงไม่ได้นอนหลับอย่างสงบสุขแล้วหมอหลวงตั้งแต่วันนี้เป็นไปเจ้าก็อย่าคิดที่จะได้นอนหลับสบายเลยหมอหลวงทำไมเจ้าถึงดูไม่ดีใจเลยพระชายาไม่มีบุญนี้หรือเมื่อกี้เจ้ายังพูดว่าให้ข้าบอกลูกพี่ลูกน้องทำใจให้สบายไม่ใช่หรือ ปากหมอหลวงเฉากระตุก 2-3 ครั้งฉีดยิ้มพร้อมพูดขึ้นอย่างยากลำบากว่าดีใจ ดีใจพระชายามีบุญมากจะปลอดภัยอย่างที่สุด ฮูหยินใหญ่พูดขึ้นด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าเอาหลังงั้นก็ดี มีคำพูดหมอหลวงเช่นนี้ข้าก็วางใจ เพราะหากเกิดอะไรขึ้นกับพระชายากับซื่อจือหัวของหมอหลวงก็จะหลุดออกจากบ่าหมอหลวงจะต้องคอยปกป้องดูแลพระชายาให้ปลอดภัย ตึงดังขึ้นครั้งนี้หมอหลวงเฉาเป็นลมไปแล้วจริงๆฮูหยินใหญ่เห็นเขาเป็นลมไปแล้วจริงๆค่อยเรียกซุนมามาไปหยิกเขาช่วงนี้คนที่ถูกหยิบจุดเหรินจงค่อยข้างเยอะอยู่นะ หมอหลวงตื่นขึ้นมาร่างกายชาไปแล้วกว่าครึ่งตัวมองดูฮูหยินใหญ่ด้วยสีหน้าขมขื่นพร้อมพูดขึ้นว่าใครเป็นคนตรวจรู้ว่าเป็นแฝดสามใครกันที่มีความสามารถขนาดนี้ พระชายาเอง หมอหลวงค่อยๆคลานลุกขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าไม่ได้เรื่องนี้จะต้องทูลฮ่องเต้ ฮูหยินใหญ่อมยิ้มพร้อมพูดขึ้นว่าหมอหลวงท่านรู้หรือ หมอหลวงอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าเรื่องนี้ หากพระชายาตรวจผิดล่ะไม่ใช่แฝดสามล่ะเท่ากับท่านกระทำผิดโทษฐานทูลความเท็จใช่ไหมฮูหยินใหญ่พูดเตือน เรื่องนี้ ฮูหยินใหญ่พูดขึ้นมาอีกว่าตอนนี้แฝดสามไม่สามารถตรวจรู้ผลฮ่องเต้ไม่โทษเจ้ายังไงใครจะไปคิดว่าพระชายาจะมีบุญขนาดนี้ครั้งเดียวสามารถตั้งครรภ์เป็นแฝดสามช่างน่าเหลือเชื่อและน่ายินดี ตอนนี้หมอหลวงเฉาไม่มีความคิดเห็นอะไรแล้วลังเลอยู่สักพักมองดูฮูหยินใหญ่อย่างโศกเศร้าพร้อมพูดขึ้นว่างั้นกระทำตามความหมายของฮูหยินใหญ่คือ ก็ต้องปิดบังไว้ก่อนรอเมื่อเจ้าสามารถตรวจชีพจรแล้วรู้ว่าเป็นแฝดสามค่อยทูลฮ่องเต้แต่ระหว่างนี้หมอหลวงจะอยู่เฉยไม่ได้หาตำราแพทย์ก็ดีตำราโบราณก็ดี หมอหลวงเฉาถอนหายใจพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยินใหญ่ข้าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด มีคำพูดประโยคนี้ของหมอหลวงฮูหยินใหญ่ค่อยโล่งอกหน่อย ใบหน้าเผยรอยยิ้มกว้างพร้อมพูดขึ้นว่าหมอหลวง ตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หมอหลวงอยากที่จะเอามืออุดหูแล้วตะโกนพูดว่าข้าไม่ฟังข้าไม่ฟังแต่ความจริงแววตาอันเจ้าเล่ห์ของฮูหยินใหญ่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นแววตาที่วางแผนไว้แต่แรกแล้ว เขาที่เป็นคนเรียกหมอไม่สามารถเอาชนะนักสู้ปรมาจารย์พวกนี้ได้เฮ่อรังแกคนซื่อสัตย์ หลังจากหมอหลวงไปจากเรือนฮูหยินใหญ่ ก็หันหน้าเข้าไปคลุกอยู่ในห้องหนังสืออดอาหารอดหลับอดนอน เขาไม่ได้เรียนวิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาแต่ตอนนี้เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาครั้งนี้หากสามารถทำให้ทั้งสี่แม่ลูกปลอดภัยเขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาทันที ไม่ว่ายังไงต่อจากนี้ไปอีก18 ปีก็จะได้เป็นฮีโร่อีกคน เขามักจะเอามือไขว้หลังแล้วก็ไปเดินเล่นแถวหอสิงหนิงดวงตาทั้งคู่สว่างไสวเป็นประกาย อาซี่กับหมันเอ๋อมองดูเขาอย่างแปลกประหลาด หมอหลวงท่านเป็นอะไรหรือทำไมถึงชอบมาเดินเล่นแถวนี้อาซี่ถามขึ้น หมอหลวงถามขึ้นว่าพระชายาทานอาหารหรือยังทานมากน้อยแค่ไหน ทานแล้วทานโจ๊กไปหนึ่งถ้วย ทานสามถ้วยหมอหลวงพูดขึ้นด้วยเสียงดัง เจ้าอยากให้พระชายาอิ่มตายหรืออาซี่หัวเราะ หมอหลวงได้ยินคำว่าตายหัวใจเต้นรุนแรงเส้นเอ็นนูนขึ้นพร้อมพูดขึ้นว่าห้ามพูดไปเรื่อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ